คมงิ้วก็รสนิยมเดียวกัน
ดิฉันเห็นเวลาไปประชุมเนี่ยเขามาทรงนี้เลย
เหรอ
ยังไงลิเกฉันน่ะหาไว้
เอิ งเอิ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 งเอ้ย
เฮ้
สวัสดีจ้าแม่คนโก้ฉันเป็นโตโผลิเก
นิดหน่อย
ถึงมาช้าแต่ว่ามาชัวร์รับงานมาทั่วละฉันไม่เคยเท
ไม่เชื่อ
เห็นใจผมบ้างเดินทางลำบากหนทางทุลักทุเล
ติดน้ำ
รถไฟฟ้าผมขึ้นไม่ถูกรถไฟฟ้าผมขึ้นไม่ถูกตื่นเช้าก็ลุกแล้วมาขึ้นรถเมล์
ไม่นั่งวินเล่า
ฉันเตรียมเนื้อหานี่มาโดยเฉพาะวันนี้เตรียมเนื้อหาแล้วมาโดยเฉพาะ
ยังไง
เรื่องราวเหมาะเจาะและไม่จำเจ
เออ
ดีดี
เฮสลามานาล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 าแล้วมาดูลิเก
อ๋อ
เขาต้องออกแขกก่อนเหรอ
เขาออกแขกด้วย
ปลาดุกละกระดุกกระดิกเออแน่ปลาดุกละกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกละอร่อยดีเฮ เฮฮัลเลวังกาเฮ
โอ้โหมันดูลำบากจังอะ
ฮัลลาวังเก
เอ๊ะเราตัดสินใจถูกใช่ไหม
ลองก็
เดี๋ยวกูว่าไม่ไม่ใช่แล้วมั้ง
เลือกคณะเนี้ย
อะไรเนี่ยร้องอะไร
คนร้องเพลงเกี่ยวข้าวเอามาออกแขกเล่าเพลงเกี่ยวข้าวแล้วมาร้องออกแขกมันฟังดูแปลกนะตุปัดนะตุเป๋
ก็นั่นน่ะสิ
จริงดูฟังลำบากแล้วเกิน
อย่าเสียเวลาโลละโลเลเอออย่าเสียเวลาโลละโลเลนี่มาชมลิเก
อ่ะ เออเอามาเลย
กันเอ่ย
โอ้ ยกันเอ้ยอย่าเสียเวลาโลละโลเลอย่าเสียเวลาโลละโลเลมาชมลิเกกันเลยโอ้ยกันเลยเอาโลเลนะโลเลมาชมลิเกกันเลย
วันนี้เสนอในท้องเรื่อง
เรื่อง
อ้อมกอดแม่
โอ้โห
ดูสิจะคุ้มค่าหาจ้างมาไหมเนี่ยตะโผเนี่ย
อุ้ยแวบแม่จ๋าเพชรแวบมากเลยแม่
การแสดงต่อไปนะคะ เป็นการแสดงจากสมาคมลิเกประเทศไทยค่ะนำทีมโดยนายวันชัยอเนกลาภหรือเด่นชัยอเนกลาภนะคะ
อุ้ย
นายกสมาคมลิเก
นางเอกก็สวยแม่
นางนางเอกพ่อนางเอกสวยมากพ่อนางเอกสวยสวย
แห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ
หา
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
หามาให้พ่อดูเลย
หาต่อเลยได้ไหมเนี่ย
หนูอยากแต่งชุดกับเขามั่งอ่ะ
โอ้ของคุณจะเปลืองเพ ชรนะ
มารักกับพี่เป็นแฟนกับพี่แล้วน้องจะมีสุขใจ อยากจะได้อะไรหรือต้องการสิ่งใด
จริงเหรอ
จะหามาให้ทันที เพียงขอเป็นผู้ชิดใกล้ รับรองพี่ไม่คิดหนี
จ้า
มาเป็นคู่ใจ
นึกว่าเขาเกี้ยวเรา
ของพี่ รักกันอย่างนี้เรื่อยไป
พูดจริงหรือเปล่าทำจริงหรือเปล่าจะมาคอยเฝ้าดูแล จะให้คอย take care ไม่มีใครรังแก ความรักไม่แปรเปลี่ยนไป จะขอเป็นคู่อยู่ข้างไม่มีหนีห่างไปไหน จะขอร่วมกายมอบความสุข กับพี่อยู่ทุกทุกคื
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น
แม่แม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชายเล็ก ทำไมทำแบบนี้
พี่
พี่ชายใหญ่
มาได้ยังไงเนี่ย
เกิดเรื่อง รุนแรง ผิดหลัก
ไม่เป็นไรนะ
น้องมาแย่งรักของเรา นี่โตโต้ธนเดชเกรดดาว
เอาสิ
สู้ได้หรือเปล่าล่ะ
เออ คนข้างล่างเขายังไม่เลือกเลย
นี่โตโต้ธนเดชเกรดดาว อย่ามาแย่งสาวเสาสี อย่ามาทำวุ่นวายให้พี่ชายต้องวัน จะไปบุกช่องวันทีวี
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยไม่เสียที
จะบุกช่อง
ลิเกช่องวันเหรอ
วัน ฟังกันเอาไว้ มาจากช่องไหน กันนะ
โอ้ย รู้ไหมว่าช่องไหน
ช่องไหน
ช่องเบญญาภาแม่ฉันเว้ย
ถ้าช่องนั้นน่ะฉันก็ออกมาจากช่องนั้นแหละ
หมายถึงช่องประตูบ้านแม่
อย่ามาทะเลาะ ให้ผิดเวลา
ทำไมล่ะ
จะขายที่หน้า เขานี้ อย่ามาทำแสบ แอบส่อง เดี๋ยวโต จะฟ้อง เอฟ ซี
โอ้โห
เดี๋ยวจะฟ้องให้หมดเลย
ข้างล่างไม่เท่าไหร่นะข้างบนก็เชียร์เขาด้วยเหรอ
พี่น้องแย่งเรากลัวเขาไม่เจริญ
บอกเข้าไป
มาอยู่กับพี่
นักพี่แก่แล้ว
นี่แน่นี่แน่
อ้าว
ตีเลย
หนักใจเหลือเกินคนกลางก็คือมันสวย
บอกเขาไปเลยว่าจะเลือกใคร
ทั้งน้องทั้งพี่เดี๋ยวตีกันพังเพราะมาเลือกนางคนนี้
อุ้ยเสียงหวาน
ยังไง
เลือกคนไหน
หวานนางเอก
ใจก็ไม่โปรดขออยู่เป็นโสดสัก สักปีพอแล้ว
นึกว่าจะหลายปี ปีเดียวเองเหรอ
ปีเดียวพอแล้วมันว้าเหวนะ
ไอ้หนูเอ้ยพ่อเรียกลูก ถ้าหาใครไม่ได้หันมาหาพ่อนะลูกนะ
ได้ข่าวมาว่า
ระวังตัวนะพี่
ดา ราช่องวัน ที่หล่อ ดังนั้น คนไหน
คนนี้แหละ
ละลายละลาย
แม้จะดังจะหล่อกันสักหนอเท่าไร บอกหน่อยน้องชายช่วยชี้ จะหล่อเหมือนพี่หรือเปล่าป้าไปเอามาเปรียบไปตามมาเทียบดูที หล่อสู้ได้หรือเปล่าล่ะ
เป็นยังไง
สุดยอด
อารมณ์
ยังจะต้องเทียบอีกเหรอ
ตาย
โตโต้ธนเดช
เนี่ย
ช่องวานก็ได้ซองสู้ได้ป่ะ
เรื่องดังเรื่องหลอก ก็ไม่เท่าไรแต่มีคนมากลาย รุมรัก
โอ้โห ได้แล้ว
แฟนๆให้ใจ ได้รู้จัก มีแต่คนรัก คนหลี
กองเชียร์เยอะสิ
เมื่อก่อนดังหลอกก็ต้องต้อมนิรันดร์
อยู่แล้ว
แต่ปัจจุบัน บางเบา
โอ้โห
เหลือแต่ป้าหน่อยที่คอยพะเนา
หน่อยหน่อยทิ้งโอภา วันนี้เขาเป็นข้างโตโต้มาแล้วเราเหลือกันแค่สองคนนั้นหน่อย
ก็ต้องให้เขา คนนี้ ขอเสียงดังๆให้ผู้เป็นน้อง
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
สู้ได้หรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวนะ ข้างล่างอ่ะเข้าใจได้ว่า เอฟ ซี ของโตโต้ข้างบนนะแม่กรี๊ดใหญ่เลยเหรอแม่
ข้างบนไม่ได้เป็น เอฟ ซี โตโต้ข้างบนใช้ชุดเครื่องนอนโตโต้
นี่ โตโต้ แหมร้องแบบนี้หาเสียงกันพี่ก็ร้องได้
เอาสิก็ลองสิ
พี่ขอร้องบ้างได้ไหมล่ะเมื่อกี้ร้องว่าไงนะขอเสียง
ได้สิ ขอเสียงดังๆให้ผู้เป็นน้อง
เออ ขอเสียง ดังๆให้ผู้ เป็นพี่
เสียงโห่แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ข้างล่างขอบคุณมากข้างบนเหมือนโห่ไล่นะ
เชียร์เชียร์เชียร์
ตกลงเชียร์หนูใช่ไหม
เล่นเสียงเหรอ
เชียร์เชียร์
ขอบคุณเจ้าภาพ
เล่นเสียงเหรอ ยอมไม่ได้หรอก
เล่นเสียงได้ไหมเล่าเออ
ขอเสียง
โอ้โห
ดังๆให้ผู้ เป็นน้อง
โอ้ ถ้าจะร้องขนาดนี้กูกลับบ้านแล้ว
ลองดู ว่าของใครจะดี
จริงจริงๆดูได้ทั้งคู่เลยของใครก็ดีทั้งนั้น
ของใครดีไม่รู้ล่ะของฉันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มี เอฟ ซี เรียกฉันไปรับมาลัยข้างๆ
จริงเหรอ
ขอขออนุญาตเจ้าภาพก่อนได้ไหมพอดีข้างหน้าเขาห่วงไอ้น้ำพุมันพารากอนมันแพงมาก เอฟ ซี จะให้ข้างหน้าไม่ได้ก็เลยมูฟกันข้างๆขอเวลาไม่เกินห้า
เชิญ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
วิแป๊บเดียวนะเจ้าภาพ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ไม่ ไม่มีปัญหาค่ะพระเอกมีค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย
ลูก
จ้า
แม่ไม่เคยดูลิเกที่มีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลย
เป็นอย่างนี้นี่ยังไม่จบนะครับคุณแม่
ถูกใจใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
จริงเหรอลูก
เดี๋ยวขึ้นมานี่นี่ คุณแม่จำภาพชุดไว้ให้ดีๆ
ยังไงคุณ
พอเขาขึ้นกลับมาอีกทีแม่จะมองไม่เห็นชุดเขาแล้ว
ทำไมอ่ะ
นึกว่าเอาแบงค์มาพันตัว
ไอ้หนูไอ้หนู เดี๋ยว
คุณ
เดี๋ยวหาชุดให้พ่อกับลูก
คุณ คุณแล้ว
ให้แม่กับลูกเล่นสักชุดหนึ่ง
ได้ครับพ่อ
ระหว่างเขาไปรับรางวัลคุณลองขอเสียงดังๆให้โต้โผมั่งดิเพื่อคุณได้มั่งไงเพื่อคุณได้เขามั่ง
คิดดีๆ
เฮ้ยโอ้โห
สู้เขา
เออ
นะนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเหมือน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 
ขอเสีย
ดีคุณทำดีคุณทำดี
ดังๆให้ผมบ้าง
ขอให้ตัวเองเขาเสียงอะ
โอ้ย
ฟังข้างล่างและข้างบน ท่านที่เป็น เอฟ ซี ลิเกสองคน
โต๊ะดึมบุยได้ยัง
มีเหลือให้ข้างบนบางสี
โต๊ะดึมบุย
เอฟ ซี พี่ต้อม และโตโต้ ยกแบงค์ให้โตโผสักที
โอ้
โตโผด้นเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
ไม่มี
ใช่
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มี
เอ้แบงค์แบงค์มันเบาแบงค์มันเบาแบงค์มันเบาทำไงดีล่ะ
ผูกกับรองเท้าแล้วปามาก็ได้ค่ะ
เอนี่ นี่
โอ้โห
นี่ลิเกนี่ลูกศิษย์
โอ้โห
ลูกศิษย์ไทยลิเก
โอ้โหโอ้
เป็นชัยอเนกราบนี่ลูกศิษย์โอ้โหนี่ก็สอนตั้งแต่เล็ก
แม่จ๋า
เป็นลิเกทันทีเลยเหรอ
อยากได้ขี้ฉาแม่แม่รักตัวโผไปซะแล้ว
นี่จะชอยจะชอยหรือจะลิเก
อะไรก็ได้ที่ได้ตังค์
อันตัวหญิงเองก็มีนามว่าสมหญิงเป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไม่ทันจะเล่นซะหน่อย
อันนี้ลิเกนักพูด
อยากจะเล่นกับเขาบ้าง
ลิเกนักพูดเหรอ
ดิฉันเป็นนักลิเกนักพูด
เอามาฝากพ่อบ้างเด้อ
โอ้โห
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เห็นชุดเลย
โหคุณ
ฝั่งนี้ไม่มีให้เหรอคะฝั่งนี้
ไม่มีให้ค่ะมีแต่จะขอค่ะ
ขออนุญาตนอก
ใช้ไม่ทันส่งมาได้นะคะ
ขออนุญาตนอกเรื่อง ก็ขอขอบก่อนอื่นเลยเดี๋ยวชมการแสดงร้อยรองต่อแต่ขอขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและทางกรมส่งเสริมและแขกผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่นี้นะครับถ้าหากว่าการแสดงนี้ไม่เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่ด้านหลังให้กับทั้งเก้าสมาคมรวมทั้งสมาคมลิเกได้มาแสดงงานนี้ถ้าอยากให้มีงานดีๆอีกนะครับ ทีมงานเบื้องหลังทำงานกันหนักมากรวมทั้งผอ.มิงไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอฟ ซี ต้อมโตโต้ขอเสียงปรบมือกรี๊ดดังๆให้เขาหน่อยครับผอ.มิงได้ยินแล้วใช่ไหมครับทั้งแปดสมาคมได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าถ้ามีงานแบบนี้อยากให้สมาคมลิเกร่วมกับอีกแปดสมาคมอีกขอเสียงกรี๊ดดังๆครับ อีกทั้งแปดสมาคมได้ยินร่วมกันนะครับ
จะได้พึ่ง
เรารักกันทั้งแปดสมาคมรวมทั้งสมาคมลิเกทั้งเก้าสมาคมขอบคุณได้ให้โอกาสเดี๋ยวชมต่อเลยการแสดง ขออนุญาตเจ้าภาพขออภัยเดี๋ยวดูลิเกต่อนะจ๊ะ
เล่นเลย
เกะกะไหมอะคะ
ไม่เกะกะ
เจ้าภาพได้
สบายมากเลยครับเจ้าภาพ
อิจฉาเขา
พี่ชายใหญ่
ชายเล็ก ทำไมชายเล็กทำร้ายจิตใจพี่ชายใหญ่แบบนี้ ชายเล็กก็รู้มาตลอด ว่าพี่น่ารักหญิงน้อยแค่ไหน พี่ ชอบหญิงน้อยมาตลอด ชายเล็กก็รู้ ถึงแม้ว่าแม่ จะมั่นหญิงน้อย ให้กับชายเล็กก็ตาม แต่นี่คือความรักและหัวใจของพี่ พี่ขอหญิงน้อยคือ
ท่านพี่ ฉันเข้าใจ ว่าท่านพี่รักหญิงน้อยมาก่อน แต่ในเมื่อฉันเป็นคู่มั่นของหญิงน้อยแต่เรื่องนี้ ฉันอยากให้คนกลางเป็นคนตัดสินก็แล้วกัน หญิงน้อยจะเลือกใคร แล้วแต่หญิงน้อยเลย
พี่ฟังคำหญิงน้อยให้ดีนะ หญิงน้อยจะขอพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ว่าหญิงน้อย เลือกพี่ชายเล็กจ้า
หญิงน้อย
ขอบใจนะ
แต่ความรักของพี่ที่มีให้หญิงน้อยมันเต็มเปี่ยม
นั่นไม่ยอม
ถึงยังไง เจ้าก็ต้องเข้าใจหัวใจพี่ แค่เจ้าเสียสละยอมไปบอกแม่ ถอนมั่นกับหญิงน้อย เพียงเท่านี้ พี่ก็จะได้สมหวังพี่ขอร้อง
ท่านพี่
นึกถึงหัวใจของพี่บอกแม่ไปถอนมั่นซะเถอะ
ไม่ ฉันไม่มีทางถอนมั่นในเมื่อหญิงน้อยบอกแล้ว
พี่ขอร้อง
น้องไม่ไป
พี่ขอร้อง
น้องไม่ไป
บอกให้พี่ถอน
น้องไม่ไป
พี่ขอร้อง
น้องไม่ไป
ปัดโถเอ้ย ท่านพี่
ใช่อะ
ท่านพี่
อย่านะ
เอาสิ อย่าเข้ามา ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ไม่เคยรักพี่เลย แม่มีของเล่นมาชิ้นหนึ่งซื้อมาให้พี่ แต่เจ้าเห็นเจ้าอยากได้ แม่ก็ให้เจ้า โดยที่ไม่นึกถึงจิตใจพี่ พี่ต้องการเป็นผู้เสียสละมาตลอดอย่างนั้นเหรอ
มีดไม่บาด
เอาสิ ในเมื่อวันนี้ความเป็นธรรมมันไม่มีสำหรับพี่ ในเมื่อชีวิตของแก มันเป็นศัตรูชีวิตศัตรูหัวใจของพี่ไม่มีใครรักพี่แม้กระทั่งแม่ แม้กระทั่งหญิงน้อย ไอ้ชายเล็กมึงอย่าอยู่เลย ตายไปเลย
ใหญ่ หยุดเดี๋ยวนี้นะลูก
แม่
แม่อยากเข้ามานะ
จ้ะ
แม่อยากเข้ามา แม่อยากถ้าแม่เข้ามาแม่แต่ก้าวเดียว แม่เห็นคมมีดอันนี้ไหม
ทำอะไรลูก
มันจะเอาชีวิต
ชายใหญ่กำลังจะทำอะไร รู้ตัวไหม ปล่อยน้อง วางมีด ตั้งสติและใจเย็นๆนะลูกนะ
ไม่ แม่อยากเข้ามา
ชายใหญ่
แม่
ชายใหญ่ลืมไปแล้วเหรือว่า ผู้ชายที่ลูกคิดจะทำร้าย เขาคือน้องชายแท้ๆที่คลานตามกันออกมา
แม่
เคยรักกันมากขนาดไหน ยังจำได้ไหมลูก
ฉันจำได้ แต่แม่รู้ไหมว่า
เอาแล้ว
คนที่ทำให้ชายใหญ่ต้องเป็นแบบนี้คือใคร ก็คือแม่ แม่รักลูกไม่เท่ากัน
อืม
ตั้งแต่เล็กจนโต แม่รักน้อง มีอะไรแม่ก็ให้น้อง จนบัดนี้
ชายใหญ่
ชายใหญ่รักหญิงน้อยมาก่อน แม่ไม่ถามชายใหญ่สักคำ
นั่น
แม่กลับมั่นหญิงน้อยกับชายเล็ก
นั่น
รู้ไหมว่าลูกเจ็บปวดแค่ไหน
อืม
แม่ได้ยินแล้ว
กินยาแก้ปวดเอา
ได้ยินว่าหญิงน้อยนะ เขาเลือกชายเล็ก เขาไม่ได้เลือกลูก
แม่
ลูกมีสติ และอย่าคิดแทนคนอื่นสิลูก
ใช่
ใครนะ
หญิงน้อยไม่ได้รักชายเล็กใช่ไหมแม่ แม่ก็ไม่ได้รักชายเล็ก
ใครบอกลูก
แม่ก็ไม่ได้รักชายใหญ่ ไม่มีใครรักฉันเลย ในเมื่อความยุติธรรมมันไม่มี
อย่านะลูกนะอย่า
ในเมื่อความเป็นธรรมมันไม่มีสำหรับแม่
อย่า
ชายใหญ่ก็จะหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง
ไม่นะลูกใจใหญ่
เพราะฉะนั้น มึงอย่ามีชีวิตเลยมึงอย่าอยู่บนขวากหนามชีวิตกูไอ้ชายเล็ก
เฮ้ย
อย่าลูกอย่า
ปล่อยฉัน
แม่ขอเถอะนะ
นั่น
มาดว่าแม่ขอไม่ได้ ก็เปลี่ยนเถิดลูก จากฆ่าน้อง มาฆ่าแม่แทนเถอะลูก มาสิ เอาเลย เอาเลย ฆ่าแม่เลย แม่ยอมตายแล้ว เพื่อลูก แม่ยอมได้ทุกอย่าง
ฉันฆ่าแม่ไม่ได้หรอก ฉันฆ่าแม่ไม่ได้
สติ
ถ้าฆ่าแม่นี่เป็นกล่องข้าวน้อยเลยนะ
สติกลับมาใช่ไหมลูก ชายใหญ่ และชายเล็ก
จำเอาไว้นะลูก ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอก
ฉันขอโทษ
ที่จะรักลูกจริง เท่ากับผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าแม่คนนี้ ดูเฉกเช่น สมเด็จแม่ พระพันปีหลวง ท่านยังรัก และห่วงลูกๆทั่วทั้งแผ่นดิน คุณมารดา หนาหนัก มากความหมาย ปากขยาย สรรพนาม ตามนุสน คือประตู ผู้เปิด กำเนิดคน สาธุชน เรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ พิพัฒน์ สวัสดิผล ปาดนิพนธ์ อุปไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ กำกับรบ อันสายทานแท้แท้ เรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เรียกแม่ แม่โพศพ หัวแม่มือ แม่เท้า เราสมทบ แผ่นพิภพ ยังเรียกแม่ แม่ธรณี อัน พระคุณ แม่นับคณา เกินกว่า ยากหา ใน
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
พระสุธา ที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาทีพระคุณ แม่นี้มากเสีย ยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมา แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จง อย่าลืมคิดทดแทน คุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบ แก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ ผ่านพ้น สักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียร เยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บทำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต่า สักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชูบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปลี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่า แม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คน หมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็น มี อยู่แค่ คน เดียว
แม่น้องขี้ฉา
เป็นยังไงเป็นยังไง
หุย
นี่ โอ้โหฉัน
เออลูก
แม่จ๋าถูกใจไหมจ๋า
ถูกใจไว้หามาอีกแม่ชอบ
หาไม่ได้หามาง่ายๆนะเนี่ย
ทำไมคุณ
โอ้หายากไม่ได้มีอะไรหรอกพูดแค่นั้นแหละ
อ่ะ
พ่อเป็นไง
ดูแล้วประทับใจเหลือเกิน แต่ที่จริงตอนที่เขาทะเลาะกันเมื่อกี้เนี่ยนะ
ยังไงพ่อ
มันน่าจะมีแบงค์หล่นไว้สักพวง ไม่มีเลย
ทำไมพ่อใช้ลักษณะนามแปลกๆพ่อเรียกแบงค์เป็นพวง
อ้าวคนเก่าคนแก่ไง
อ๋อมันมันมีหลายอันอย่างนี้เหรอ
ก็เขาเย็บมาเป็นพวง
มันหล่นเป็นพวงพวงแบงค์เมื่อกี้นี้
อ๋อ
คุณเข้าใจว่าพวงอะไรหรือ
ก็นึกว่าพวงมาลัย
เออไม่มีแล้วคนแก่ๆอย่างนี้ไม่มีดีแล้วก็เท่าสาวเอโตโต้ล่อไปเกลี้ยงหรือมั้งนะ ว่า
นี่
เออนี่นี่นี่เมื่อกี้นี่เป็นเป็นแม่แม่ของบุคคลธรรมดา
ค่ะ
แล้วแม่ของแผ่นดินมีไหม ยังเลย
ก่อนอื่นพ่อพ่อใจร้อนเนี่ยพ่อวัยรุ่นน่ะ
พ่อนั่งก่อนพ่อนั่งรอก่อน
นี่นี่นี่ หนูพวกหนูก็กลัวหนูก็กลัวพ่อจะน้อยใจ
ใช่
ไม่กลัวอะไรกูกลัวข้างบนว่ะ
ไม่มาไม่มา